ตอนนี้ก็ สองหนุ่ม สองมุม ทำกับข้าวนะคะไหนคุณก๊อฟดูสิคะโอ้โหน่าทานจังเลยผักบุ้ง โอ้อาจารย์ทำอะไรคะอาจารย์
น้ำพริกปลาทูครับน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิครับ
น้ำพริกกะปิแล้วไหนดูสิ
ใช่ครับผมนี่ครับน้ำพริกกะปิครับ
โอ้นั่นอะไรผงนัวหรือเปล่าอาจารย์
อ๋อไม่ใช่ครับน้ำตาล
อ๋อน้ำตาลเหรอคะอาจารย์
ใช่น้ำตาลครับ
โอ้โหไหนอาจารย์คนให้ดูสิ น่าทานไหมคะ อันนี้น้ำพริกกะปินะคะ
เป็นกุ้งกุ้งจริงๆนะกุ้งแบบอันนี้เลยกุ้งชาวบ้านเขาทำเองอะ
เป็นกะปิกุ้งแบบว่าทำเองเหรอคะ
ของพี่เขาใช่ของพี่เขาทำเองพี่ของคนสุพรรณทำอร่อยมาก
แล้วนี่ผักบุ้งเป็นแอดแอดกอฟนะคะ
ครับใช่ครับทำอะไรจะทอดปลา
เป็นคนผัดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราปิดปิดเครื่องก่อน
อร่อยอร่อย
ไหนอาจารย์ชิมสิ
อืม
อื
อืม
ม
การชิมแบบถูกต้องแบบนี้ครับนะ อืมอืมอร่อยมากจริงอ่ะอืม
แล้วเมนูต่อไปทำอะไรคะคุณก๊อฟ
อืม ทอดปลาครับ
ทอดปลาครับ
ทอดปลา
ทอดหมูทอดปลาครับ
อ่ะเขาจะทำการทอดปลานะคะ
อะไรนะดาปลาหนอ
แอดจะแอดจะทำกับข้าวไม่อร่อยนะคะไม่มีใครทานนะคะ ส่วนนี้จะเป็นผู้ชายทำกับข้าวนะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครนะคะเปิดรับสมัคร สาวสาว สาวสาวๆมาช่วยทำนะคะ <laughs> อาจารย์ต้องการสาวๆอายุเท่าไหร่ดีคะอาจารย์
สักประมาณแปดสิบเก้าสิบครับ
แปดสิบเก้าสิบนี่คือแบบทำกับข้าวอร่อยใช่ไหม
ไม่เอามาให้เป็นอะไรนะลากรอบเอาแบบอะไรนะเขาเรียกนะ
อาจารย์ไม่ใช่อายุแปดสิบเก้าสิบนี่คือกับข้าววินเทจหาทานยากนะอาจารย์
อืมใช่ครับนะ
จริงๆอายุแปดสิบเก้าสิบเนี่ยคือจะทำกับข้าวอร่อยมากกับข้าวจะเป็นตำนาน
ของเด็ด นี่ของเด็ดอยู่นี่ครับของเด็ดนี่
นะคะของเด็ก
ใบมะกอกครับ หากินยากครับฤดูนี้ใบมะกอกหากินยากครับ นี่ของเด็ด
โอ้โหไหนใบมะกอก
นี่ไง
อาจารย์จะเด็ดให้ทานเหรอ
ไม่ใบมะกอกกินอ่าน้ำพริกเราอร่อยมากอย่างเงี้ย
ไหนอาจารย์ทำให้ดู
มันเด็ดอย่างเงี้ย นี่ครับเอาอร่อยแล้วทำอย่างเงี้ยครับกระจุย
โอ้โห
อืมอร่อยมากอืม
ไหนใบมะกอกหน้าตาใบมะกอก
อืมเปรี้ยวมากเลย
ไหนจะเอาใบมะกอกจะมีรสชาติอะไรคะอาจารย์
เปรี้ยวฝาดครับอืม
เปรี้ยวฝาดเหรอ
เอาเลยเอาเลยอร่อยอร่อยครับ
อ่าขอขอไหนอาจารย์ลองเด็ดซิเวลากินกินไงคะเวลาพัน
มันกินอย่างนี้ครับ เนาะทำไงครับหักนิดนึงแล้วก็โค้งเหมือนกระถั่วแล้วก็ม้วนอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค อื
อืม
มใบมะกอกนี่คืออาจารย์ปลูกเองใช่ไหมคะ
ปลูกเองครับผม
อันนี้คือกะปิอาจารย์
อันนี้แล้วอันนี้ก็ใบมะม่วงหิมพานต์
แต่อาจารย์ลืมไปหรือเปล่า
นี่มะม่วงหิมพานต์ครับ
อาจารย์อาจารย์ลืมไปหรือเปล่าว่าเมื่อวานอาจารย์ไปถอนฟันมานะ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเหรอคะ
เล่นไม่ได้แล้วหายแล้วครับ
โอเค ใจรักนะคะ เนี่ยจะทำกับข้าวกันทุกทุกเย็นไหมอาจารย์
ทุกเย็นครับ
ส่วนมากเขาบอกกันว่าผู้ชายทำกับข้าวอร่อยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผมผมก็เลยเป็นกระเทย
นี่ค่ะแอดมินก๊อฟกำลังจะทอดปลานิลนะคะปลานิลนี่เป็นปลานิลที่ซื้อจาก
ตอนนี้ปลาปลานิลเป็นปลานิลเป็นพี่เป็นเป็นพี่รุ่นพี่ของปลาอะไรปลานิลอะไรปลา
เป็นรุ่นพี่ของปลาหมอคางคางดำ
ปลาคางดำไอ้นี่คางดำครับคางดำคางดำโอ้คางดำ
ไม่ใช่คนละปลา
อันนี้อันนี้ปลาหมออะไรปลาหมอคางคางก๊อฟเหรอ
ทอดหมดปะเนี่ยอาจารย์
อ่าน่าจะหมดแล้วครับ
หมดเลยค่ะแอด อ่าเดี๋ยวแอดมินก๊อฟจะทอดปลานิลให้ทานนะคะ วันนี้
คณะคณะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำคณะใส่หมูแม่คณะใส่ปลาเค็ม จะอร่อย
เราก็รอให้ กระทะร้อนก่อน
กะปิผมนะบอกให้กันกินแล้วติดใจทุกคนนะติดใจทั้งคณะ ขนาดวชิระไข่ก้อเข้ามาติดใจหมดเลยอ่ะ มานะ
กะปิอาจารย์นี่ถ้าใครได้ทานนี่คือแบบว่า
โอ้โหแบบ
แซ่บจริง
เรียกอีกอ่ะเรียกอีกเลยได้เลยครับเรียกอีกได้เลยครับ
เรียกใช้อาจารย์ใช่ไหม
เรียกใช้ไปตามครับ
โอเค วันนี้เมนูปลานิลก็ แล้วก็มีจะได้ยินเสียงเครื่องดูดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา ทำครัวในบ้าน เป็นผู้ชายทำกับข้าวนะคะ ถ้าให้แอดทำนี่คือ ทำได้แค่ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาว
นี่หน่อไม้บ้านเนี่ยหน่อไม้บ้านครับ
หน่อไม้หน่อไม้บ้าน
หน่อไม้ชาวบ้านใช่ชาวบ้านเขาซื้อต่อเขามาเขาคุณป้าเขา เอามาต้มแล้วก็เราก็มา ต้มเสร็จแล้วก็มาทำใส่เอาไอ้น้ำพริกกะปิกินจะอร่อยมากครับเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยมันเป็นหน่อไม้สดครับหน่อไม้ชาวบ้านครับนะ
อ๋อหน่อไม้นี่ต้มแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ต้มนะครับนี่เป็นหน่อไม้ต้มครับเห็นไหมเป็นยำชาวบ้านครับ แต่คนแก่สูงอายุใบตำลึงเงี้ยผมอยากกินใบตำลึงมากเลยนะแอดจริงๆแล้วว่าจะไปเด็ดอยู่หลังบ้านอยู่เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ไปไว้
ทำ ทำใบตำลึงใส่ไอ้เนี่ยลวกลวกใส่ผักกินกับน้ำพริกน้ำพริกจะอร่อย
อาจารย์ไปเด็ด ไปไปไปเด็ดผักผักสวนครัวอาจารย์ก็
นั่นแหละเดี๋ยวเอาให้ดูครับนะ
เดี๋ยวรอให้ให้เขามาตัดหญ้าให้อาจารย์ก่อนนะ
ครับผม
ไม่งั้นอาจารย์วันนี้แอดเห็นอาจารย์ไปไปหลังบ้านนี่คือนึกว่าอาจารย์ไป
ก็ ลุยป่า
ไปลุยป่าแอดแอดรู้สึกเหมือนอาจารย์หายไปอ่ะ อาจารย์หายไปประมาณเหลือที่เหลือแค่หัวอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ โอ้น่าทานมากเลยนะคะอันนี้ปลานิลทอดนะคะปลานิลจะเอาจะเอามาตากแดดก่อนนะคะประมาณว่าปลาปลานิลแดดเดียวอันนี้ปลานิลเนี่ยจริงๆอ่ะซื้อค่อนข้างจะประมาณสองสองอาทิตย์ได้นะคะแต่ว่าฟรีซเอาไว้ยังสดอยู่เลยค่ะ
สดนะครับ
เห็นไหมเห็นความสดไหม
แล้วปลานิลนี้ถ้าเหลือผมจะเอาไว้ทำน้ำพริกน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทูปลาร้าปลานิลปลาร้า
แล้วเชื่อไหมถูกมาก ถูกมากด้วยนะอาจารย์นะโลละหนึ่งร้อยบาทกินได้ต้องนับแล้วเนี่ยน่าจะประมาณมื้อที่สามเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ อย่าลืมเลยแอปที่นี่คือคือต่างจังหวัดแล้วที่นี่
ต่างจังหวัดเนี่ยคือค่าครองชีพค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะถ้าสมมติว่าใครแบบว่าทำงานแบบที่ไม่ต้องอยู่กรุงเทพนี่ก็จะดีมากๆเพราะว่าค่าครองชีพนี่ถือว่าอยู่ได้เลยนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เพราะว่าปกติอาจารย์อยู่กรุงเทพใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่าค่าครองชีพนี่คือต่างกันมากนะคะอย่างเช่นไก่ก็
ใช่ครับ
อย่างปลานิลนี่น่าจะถ้ากรุงเทพน่าจะโลละร้อยกว่านะคะ โอ้ นี่ค่ะปูทอด โอ้โหโหมีมีความเสียวน้ำมันกระเด็นนะคะเพราะว่าคนหน้าตาดีต้องระวังน้ำมันนิดนึง ของอาจารย์ไม่เป็นไรน้ำมันกระเด็นได้เพราะว่าอาจารย์ค่อนข้างที่จะ
เซอร์
ผ่านประสบการณ์เยอะนะคะมีความ ผิวพรรณอาจารย์ค่อนข้างที่จะไม่บาง ผิวพรรณอาจารย์จะไม่บางนะคะค่อนข้างที่จะโดนน้ำมันได้
ใช่ครับ
เพราะว่าแอดเคยเห็นอาจารย์ทอดทอดทอดปลาอยู่อาจารย์ไม่หลบเลยอ่ะ อาจารย์ทำยังไงคะหรือว่าอาจารย์มี
คาถา
วิชา
วิชาครับ
วิชา
วิชาหลบน้ำมันครับ
อ่า เขาเรียกว่าวิชาคงกระพันไหมคะ
วิชาคงกระพันครับ
คงกระพัน
ครับ อันอะไรก็ไม่รู้ครับอันนี้
<laughs>
อ่ะเสร็จแล้วครับมือนี้
อ่าโอเควันนี้เมนูตามนี้นะคะ
อ่ะ
โอ้ดูปลาเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ นี่ถุงนี้นี่ สองอาทิตย์แล้วนะคะยังมีความสดแล้วก็ฟรีซเอาไว้ด้วย โลละหนึ่งร้อยบาท โลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หลายท่านบอกว่าอยากเห็นอาจารย์ทำกับข้าวอีกนะคะ เมนูที่อาจารย์ชอบทำคืออะไร น้ำพริกกะปิตำปลาร้า
กะปิ ส้มตำส้มตำปูปลาร้าข้าวเหนียวแล้วก็ผัดหมูทอดหมูแล้วก็คะน้าปลาเค็ม
หมูมะนาวคะน้าปลาเค็ม
ครับผม ใช่ครับวันนี้ว่าจะทำเดี๋ยวมันเยอะแล้วก็เลยเอาไว้ทำวันหลัง
แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกอาจารย์ก็ทำอร่อยเนาะ
ใช่ครับผมน้ำพริกอ่าเขาเรียกว่าน้ำพริกไอ้นี่แล้วก็ต้มยำต้มยำหมูต้มยำอ่าลูกต้มยำปลาเจอกันนะ
น้ำซุป คือเอาง่ายๆอาจารย์ทำเป็นทุกอย่างนะ ถ้าอยากทานอะไรนี่บอกอาจารย์ได้
บอกได้นะครับบอกได้เดี๋ยวผมทำให้ทานทำให้ดูได้
แล้วก็ ถ้าท่านไหนได้เห็นคลิปนี้อยากให้อาจารย์ทำเมนูไหนก็พิมพ์ใต้คลิปมาได้เลยนะ
ใช่อยากให้อาจารย์ทำอะไรก็บอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเมนูหอยหินให้กิน
หอยเลยนะ
หอยหิน
หอยหิน
ครับผมเป็นเมนูของคนจีนครับที่อ่าคนอ่า
หอย
ของคนเวียดนามจีนเขาเขาเขาสอนให้ทำครับเขาเรียกหอยหิน
เอาหินเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นหอยครับแต่ว่ามันจะมีรสชาติที่แบบว่าดูดอร่อยตลอดเวลาและมีเนื้อด้วยไง
จริงเหรออาจารย์ที่นี่แล้วที่ไทยมีมีขายเหรอ
ครับผม มีขายหอยตัวนี้มีขายครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวทำให้กิน
หอยหิน
ใช่ครับเดี๋ยวทำให้กินเขาเรียกหอยหินครับ
ประหลาดมาก
ของ ของอ่าเขาเรียกของเวียดนามเขาสอนมาครับนะ
โอเคหอยหินนี่คือแข็งใช่ไหม
ชาวเวียดนาม ไม่มันก็เป็นหอยครับ
จะเคี้ยวไหวป่ะอาจารย์
ไม่ได้เราไม่ได้เคี้ยวหอยเราดูดใช้ดูดเอาแล้วก็เอามาอันนี้
ดูดเนื้อหอยออกมาจากหิน
ใช่ครับผมใช่ครับประมาณนั้นครับมันก็หวาน
โอ้โห ได้ยินเสียง โอ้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  โอ้วันนี้เราทอดหมดเลยนะคะ เนื่องจากปลาอยู่ประมาณสองอาทิตย์อุ้ยแต่ เอฟ ซี ดูความสดสิเนื้อยังฉ่ำอยู่เลยอ่ะ
ไม่เตรียมมาก
ใช่สองอาทิตย์เนื้อยังฉ่ำอยู่เลยค่ะ โอเคนะ ยังไงถ้าท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้ว อยากให้อาจารย์ทำเมนูไหนบอกได้นะคะ ขนาดเมนูหอยหินอาจารย์ยังทำเป็นเลย
แล้วก็คราวหน้า
เมนูอื่นน่าจะเป็นอยู่
คราวหน้าจะทำอ่าเขาเรียกอะไรนะไข่ไข่เจียวอ่าไข่เจียวอะไรนะอ่ามะระไข่เจียวมะระ
ไข่เจียวมะระเหรอคะ
ใช่ใช่ไข่เจียวมะระแล้วก็ไข่เจียวพริกเราทำสองเมนูให้กินอร่อยมาก
แต่ก่อนจะทำไข่เจียวเนี่ยอาจารย์ทำหอยหินให้กินก่อนไหมแอร์ก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ครับผม เดี๋ยวอาจารย์จะทำหอยหินให้กินนะคะ
หอยหินหน้าตาเป็นไงอ่ะ
หอยหินก็เป็นหอยนะคะแล้วก็ใส่อ่าใส่หอยแล้วก็ใส่หินไม่ใช่มันก็ใส่หอยนะครับเนี่ยไม่มีหิน
แต่มันหอยหินนะ
เขาเรียกว่าหอยหินเขาเรียกอ่าแกงหอยหินเอาไว้ดูดใส่ใบกะเพราอร่อยมาก
โอเค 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 งั้นจะรอดู
มันจะเหมือนต้มยำมากอร่อยมาก
งั้นจะรอรับชมนะอาจารย์
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปตลาดนัดเลยจัดการฮะอ่าเจอกันครับผมบ๊ายบาย
โอเค